คาร์โล อันเชล็อตติ ยันสามแข้งหลักมาดริดพร้อมบู๊กับบาร์ซ่าโดยคราวนี้ครับ คาร์โล อันเชล็อตติ เทรนเนอร์ของเรอัลมาดริดยืนยันว่าทั้งจูดเบลลิงแฮม เฟเดริโก วัลเวเด และโอริเลียง ชูอาเมนีต่างพร้อมลงบู๊กับบาร์เซโลนาในเกมเอลกลาซิโกเวอร์ชันซูเปอร์โกปาเดลเอสปัญญานัดชิงชนะเลิศที่เมืองเจดดาประเทศซาอุดิอาระเบียวันอาทิตย์นี้ตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโบเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับเรอัลมาดริดครับฝ่าด่านมายอร์กาในรอบตัดเชือกมาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับพร้อมรายงานอาการบาดเจ็บของเบลลิงแฮม วันเวเดและออเรียง ชูอาเมนีก่อนที่อันเชลอตติยืนยันว่าทั้งสามคนเนี่ยจะพร้อมสำหรับเกมเอลกลาซิโกวันอาทิตย์นี้เรามาถึงเกมนี้ด้วยสภาพร่างกายที่ดีด้วยความกระตือรือร้นและความปรารถนาอย่างแรงกล้าปัญหาที่เราจะมีกับมายอร์กาได้รับการแก้ไขแล้วและนักเตะทุกคนต่างก็พร้อมลงสนามเบลลิงแฮมสบายดีเขาฟื้นตัวได้ดีแล้วมันสำคัญมากเพราะเขาทำผลงานได้ดีเขาเป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างได้ในเวลานี้เทรนเนอร์ชาวอิตาเลียนกล่าวไว้ครับทั้งนี้ครับอันเชลอตติยังแสดงความเชื่อมั่นของเขาที่มีต่อทีมชุดขาวก่อนลงเล่นเกมสำคัญในวันอาทิตย์นี้ด้วยโดยกล่าวไว้ว่าในเอลกลาซิโกคุณภาพมันมีความสำคัญเหนือกว่าความสมดุลของทีมและนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เอลกลาซิโกเมื่อก่อนดูบ้าคลั่งกว่าเดิมเล็กน้อยมันยังเป็นปัจจัยสำคัญในเกมวันพรุ่งนี้ของแนวรับหากคุณเล่นเกมป้องกันได้ดีคุณก็มีโอกาสชนะมากกว่าคาร์โล อันเชลอตติกล่าวไว้ครับทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ฮะคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างบอลเดี่ยวดูบอลสดดูบอลฟรีแถมยังมีทัศนะบอลอื่นๆอีกมากมายครับตามกันมาได้แอดมินจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ